หลัก 5 ป 1 ขอ หลักง่ายๆในการป้องกันคุณผู้ชมให้ห่างไกลจากโรคไข้เลือดออกนั่นเองค่ะ ปที่ว่านั่นก็คือ ปปราบยุงลาย ซึ่งประกอบไปด้วย ปที่ 1 ปิดภาชนะใส่น้ำให้มิดชิด เพื่อป้องกันยุงลายลงไปวางไข่ ปที่ 2 เปลี่ยนน้ำในแจกันทุก 7 วัน เพื่อตัดวงจรลูกน้ำยุงลาย ปที่ 3 ปล่อยปลากินลูกน้ำในภาชนะใส่น้ำ เช่น อ่างบัว ถังซีเมนต์เก็บน้ำขนาดใหญ่ ปที่ 4 ปรับปรุงสิ่งแวดล้อมให้ปลอดโปร่ง โล่ง สะอาด และปที่ 5 ปฏิบัติเป็นประจำจนเป็นนิสัย นอกจากนี้ยังมีอีกหนึ่งขอที่สำคัญ นั่นก็คือการขัดไข่ยุงลายค่ะ เนื่องจากยุงลายจะไข่เหนือระดับน้ำ 1-2 เซนติเมตร เมื่อน้ำเติมจนท่วมหลังไข่ ก็จะฟักตัวเป็นลูกน้ำ ซึ่งยุงตัวเมีย1ตัว สามารถไข่ได้ครั้งละ 50-150 ฟอง ยุงตัวหนึ่งจะมีลูกได้ราว 500 ตัว ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งในการขัดไข่ยุงลาย โดยใช้ใยหรือแปรงชนิดนุ่ม และนำน้ำที่ได้หลังจากการขัดทิ้งลงบนพื้นดินเพื่อให้ไข่แห้งตาย ไม่ควรทิ้งลงท่อระบายน้ำ ซึ่งอาจเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของลูกน้ำยุงลายได้อีกต่อไปค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกระทรวงสาธารณสุขและรายการ Good Health Start Here ค่ะ